สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Sunday Talking วันนี้ก็อยู่กับพี่การอีกแล้วนะคะ และวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ เชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โฟกัสค่ะ
วันนี้พี่โฟกัสก็จะมาร่วมรายการกับเรานะคะ และอยู่กับอีกสองท่านนะคะคือ
สวัสดีค่ะพี่อนนาค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กอย่าค่ะ
ค่ะพี่อนากับพี่โกย่านะคะ ก็ได้มาร่วมรายการกับเรานะคะ ในตอน episode แรกนะคะ ที่พูดถึงเรื่องการอธิษฐานอย่างร้อนรนนะคะ และวันนี้พี่ๆทุกคนนะคะ ก็จะมาพูดถึงในหัวข้อการที่พระเจ้าเนี่ยทรงช่วยเหลือเรานะคะ ก็อยากให้พี่ๆทั้งสามคนนะคะ เป็นพยานผ่านชีวิตของพี่ๆนะคะ ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงช่วยเหลือพี่ๆเนี่ยในด้านไหนบ้างและทรงช่วยเหลือยังไงนะคะ เริ่มจากพี่โกย่าเลยค่ะ
สำหรับพี่กอย่านะคะวันนี้นะคะพี่กอย่าจะพูดถึงเรื่องครอบครัวของพี่กอย่านั่นเองค่ะ พี่กอย่าจะเกริ่นก่อนนะคะว่าครอบครัวของพี่กอย่าเนี่ยก็เป็นคริสเตียนค่ะพี่กอย่าก็เกิดมาเป็นคริสเตียนเลยนะคะพ่อแม่ก็ปลูกฝังให้พี่กอย่าเนี่ยมาเรียนระวีแล้วก็ทำกิจกรรมที่โบสถ์นะคะก็รับใช้พระเจ้าค่ะ
อืมค่ะก็พี่โกย่าเนี่ยเป็นคริสเตียนตั้งแต่เด็กเลยนะคะ แล้วการที่พระเจ้าทรงช่วยเหลือครอบครัวของพี่โกย่าเนี่ยพระเจ้าทรงช่วยเหลือยังไงคะ
พี่กอย่าจะพูดถึงเรื่องของแม่ของพี่กอย่าเองนะคะ
อ่าค่ะ
แม่ของพี่นะคะเป็นไทรอยด์ค่ะและไทรอยด์นะคะจะมีทั้งเนื้อดีแล้วก็เนื้อร้ายค่ะ และพวกเรานะคะก็หวังให้แม่เนี่ยจะเป็นเนื้อดีค่ะพี่กอย่าเนี่ยก็ได้ได้อธิษฐานนะคะเผื่อแม่ทุกๆวันเลยค่ะและในครอบครัวของพี่กอย่านะคะก็อธิษฐานจับมือกันค่ะและขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าได้ช่วยเหลือครอบครัวของพี่กอย่าได้ช่วยเหลือคุณแม่ของพี่กอย่านะคะให้ได้เป็นเนื้อดีค่ะแล้วพระเจ้าก็ได้รักษาแม่ของพี่กอย่านั่นเองค่ะ
อาก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลยนะคะ การช่วยเหลือที่ผ่านมาทางพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็ทรงไม่ให้เป็นเนื้อที่ร้ายแรงนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยผ่าตัดออกมาก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็อยู่ในขั้นตอนการดูแลรักษาที่มาจากพระเจ้าต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยนะคะในเรื่องของครอบครัวนะคะ
ค่ะ
มาต่อกันที่ของพี่อนาบ้างค่ะ พระเจ้าเนี่ยได้ทรงช่วยเหลือพี่อนาผ่านทางด้านไหนบ้างคะก็อยากจะให้เป็นพยานให้น้องๆฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะพี่ก็ต้องขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าเนี่ยยังทรงใช้งานพี่นะคะใช้การพี่ให้พี่เนี่ยได้มีโอกาสที่ได้รับใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงนะคะหรือว่าจะเป็นพี่นะคะได้มาร่วมรายการ Sunday School นะคะ ก็ต้องขอบคุณพระเจ้ามากนะคะแม้ว่าในอดีตนะคะพี่ก็จะมีปัญหาสุขภาพมากมายเลยค่ะ
อาแล้วในอดีตของพี่อนาเนี่ยปัญหาเรื่องสุขภาพของพี่อนาเนี่ยคืออะไรคะแล้วพระเจ้าเนี่ยทรงรักษาไงขอเล่าสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วนะคะพี่เนี่ยมีปัญหาสุขภาพหลายเรื่องมากๆเลยนะคะซึ่งในตอนเด็กๆพี่ก็ป่วยบ่อยมากนะคะแต่ว่ามันจะมีครั้งหนึ่งนะคะที่พี่เนี่ยถือว่าเป็นครั้งใหญ่เลยนะคะซึ่งมันก็เกี่ยวกับปัญหาทางการได้ยินของพี่นะคะซึ่งถ้าสมัยก่อนเนี่ยสมัยที่พี่ยังเด็กๆนะคะมีใครมาเรียกนะคะแล้วพี่ไม่หันไปเนี่ยโปรดรับรู้ไว้นะคะว่าพี่ไม่ได้หยิ่งนะคะแต่ว่าพี่นะคะมีปัญหาเรื่องการได้ยินค่ะ ซึ่งสาเหตุเนี่ยตอนนั้นนะคะพี่ แม่ของพี่นะคะ หรือว่าพี่ของพี่เนี่ยพยายามที่จะเรียกพี่หรือว่าพยายามที่จะพูดคุยกับพี่นะคะ แต่พี่ก็ไม่ได้ตอบหรือว่าไม่ได้ตอบสนองอะไรนะคะ ปรากฏว่าพี่เนี่ยไม่ได้ยินนะคะว่ามีคนมาเรียกหรือว่ามีคนมาพูดคุยด้วยนะคะ แม่ของพี่ก็เลยพาพี่นะคะไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะตรวจว่าพี่เป็นอะไรนะคะ หมอก็บอกว่าพี่อ่ะเป็นหวัดนะคะ ซึ่งตอนนี้หวัดมันขึ้นไปถึงจมูกนะคะ พี่กลายเป็นไซนัส แล้วตอนนั้นนะคะ มันเริ่มลามไปถึงหูแล้วค่ะน้องๆ ซึ่งทำให้พี่นะคะมีปัญหาเรื่องการได้ยินค่ะน้อง แล้วทีนี้เนี่ยหมอนะคะก็ให้พี่กลับบ้านนะคะ พร้อมถุงยาอันใหญ่เลยค่ะน้องๆ ถุงยาเยอะมากเลยนะคะ พี่ได้รับยามากินเยอะมากเลยค่ะ แล้วตอนเด็กๆพี่ก็ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยมากเลยค่ะ เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยนะคะน้องๆ พี่นะคะก็ต้องทั้งลาโรงเรียนทั้งลาสอบ ลาส่งงานก็ต้องส่งงานช้าบ้างอะไรบ้างนะคะน้องๆ พี่นะคะก็ยังคอยอธิษฐานอยู่สม่ำเสมอนะคะ แล้วมีครั้งหนึ่งนะคะ ที่ผ่านไปประมาณสามเดือนนะคะ พี่ก็กินยาอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะน้องๆ แล้วพี่นะคะได้ ไปเจอกับผู้รับใช้คนหนึ่งนะคะ ที่มาที่โบสถ์แห่งหนึ่งนะคะ ในเชียงราย แม่พี่นะคะก็พาพี่แวะเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะให้อาจารย์ท่านนี้ค่ะ อธิษฐานเผื่อพี่นะคะ อาจารย์เนี่ยก็อธิษฐานเผื่อพี่นะคะ แล้วหลังจากอธิษฐานเสร็จนะคะ อาจารย์ก็บอกว่าให้พี่เนี่ยกลับไป ทิ้งถุงยาทั้งหมดนะคะ ที่พี่เพิ่งซื้อมานะคะ คือพี่เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลนะคะน้องๆ พี่ได้รับยามาเซ็ตใหญ่โอ้โหเยอะมากเลยนะคะ ตามเคยนะคะน้องๆ แต่อาจารย์เนี่ยกลับบอกว่าให้พี่เนี่ยทิ้งถุงยาทั้งหมดไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกินยาให้เปลี่ยนจากการกินยามาเป็นการอ่านพระคัมภีร์นะคะ สดุดีบทที่สี่สิบเอ็ดค่ะ และให้อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอนะคะ แม่ของพี่นะคะก็เริ่มวิตกนะคะ เออ เอ๊ะ อะไรมันยังไงนะคะ ซึ่งแม่ของพี่นะคะ ด้วยความเชื่อนะคะ แม่ของพี่ก็ทิ้งยาทั้งหมดไปนะคะ แล้วก็ให้พี่เนี่ย เริ่มอ่านพระคัมภีร์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยไม่นานนะคะ พี่ก็ได้รับการรักษาจากพระเจ้าค่ะ พี่ก็อาการดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะ หลังจากที่กินยามาเป็นเวลาสามเดือนนะคะ พี่ไม่ได้มีอาการแบบดีขึ้นเลยนะคะ ไม่ได้มีวี่แววว่าจะดีขึ้นเลยนะคะ แต่การอธิษฐานแล้วก็อ่านการอ่านพระคัมภีร์เนี่ยทำให้พี่ดีขึ้นได้จริงๆค่ะ
อ่านี่เป็นการที่พระเจ้าเนี่ยทรงรักษาพี่นาอย่างน่าอัศจรรย์เลยนะคะ ก็จะขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาที่หมอให้นะคะก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะแต่ว่าการที่พระเจ้าเนี่ยได้รักษาพี่นาแบบนี้เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยมีแผนการในชีวิตพี่นาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งแผนการที่พระเจ้ามอบหมายให้แต่ละคนนะคะ วิธีการรักษาของแต่ละคนนะคะ อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ต้อง น้องๆแล้วก็ทุกคนนะคะก็ต้องรับฟังพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นการขอความช่วยเหลือจากพระเจ้านะคะ เชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะได้ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยที่แตกต่างกัน เพราะพระเจ้าเนี่ยทรงมีพระประสงค์และแผนการในชีวิตของทุกคนที่แตกต่างกันอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าอันนี้นะเป็นเคสของพี่อนานะคะ ที่พระเจ้าเนี่ยทรงรักษาพี่อนาแบบนี้นั่นเองนะคะ จนทุกวันนี้ก็ได้ร่วมรับใช้พระเจ้านะคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับการช่วยเหลือด้านสุขภาพนะคะ มาต่อที่คนสุดท้ายของเรานะคะ พี่โฟกัสค่ะ พระเจ้าเนี่ยได้ทรงช่วยเหลือพี่โฟกัสในด้านไหนบ้างคะ
สำหรับเรื่องของพี่นะคะจริงๆก็มีหลายเรื่องเลยนะคะทั้งเรื่องสุขภาพครอบครัวนะคะแต่วันนี้ที่พี่จะมาพูดก็คือเรื่องการเรียนนั่นเองค่ะมันก็จะมีทั้งเรื่องการที่ไปสอบนะคะสำหรับของเรื่องของพี่เนี่ยจะเป็นตอนสอบเข้ามหนึ่งค่ะน้องๆก็คงจะรู้นะคะว่าการที่เข้ามหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นการเข้าสังคมใหม่เจอคนใหม่ๆนะคะก็จะแบบ มันก็จะตื่นเต้นหรือว่าเพราะว่ามันมีหลายโรงเรียนเลยค่ะที่เปิดรับนะคะคือตัวพี่นะคะอยากเข้าอีกโรงเรียนหนึ่งค่ะแต่พ่อแม่ของพี่นะคะก็อยากให้เข้าอีกโรงเรียนหนึ่งแล้วก็คาดหวังที่จะให้เข้าโรงเรียนนั้นค่ะพี่ก็เลยแบบอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะให้พระเจ้าทรงแบบช่วยเหลือพี่นะคะที่จะได้เข้าโรงเรียนที่พี่อยากจะเข้าค่ะจนมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะหรือว่าผู้รับใช้ท่านหนึ่งค่ะมาบอกพ่อกับแม่พี่นะคะว่า พี่เนี่ยจะได้เข้าโรงเรียนที่พี่อยากจะเข้าค่ะพ่อแม่พี่ก็เลยไม่ได้เครียดหรือไม่ได้เคร่งอะไรขนาดนั้นนะคะจนผลสุดท้ายพี่ก็ได้เข้าโรงเรียนที่พี่อยากจะเข้าค่ะ
อ่าก็ขอบคุณพระเจ้ามากเลยนะคะ ที่ผ่านการอธิษฐานและขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าจนสุดท้ายพี่โฟกัสก็ได้เข้าโรงเรียนที่พี่โฟกัสอยากจะเข้านั่นเองนะคะ เริ่มตื่นเต้นนะคะเกี่ยวกับคำพยานที่พี่ๆได้เป็นพยานกับเราในวันนี้นะคะเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยก็จะทรงทำการในชีวิตของน้องๆเช่นกันนะคะ เหมือนกับพี่กันค่ะ ที่พี่ได้เล่ามานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องสุขภาพนะคะ หรือว่าเรื่องการเรียนนะคะ วันนี้พี่กันก็อยากจะมาเล่าสักนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับการรับใช้ของพี่กันนะคะ ถ้าน้องๆเนี่ยติดตามเรานะคะ หรือว่าติดตามพี่กันเนี่ยตั้งแต่ Sunday School ซีซั่นแรกนะคะ น้องๆก็จะเห็นว่าเราเนี่ยเริ่มจากศูนย์จริงๆเลยนะคะ เราไม่มี Green Screen เราไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีกล้องที่แบบดีมากอะไรเลยนะคะ แต่พระเจ้าเนี่ยก็ยังทรงใช้นะคะ แล้วก็พี่กันเนี่ยก็อธิษฐานนะคะ ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าที่จะ ประทานเขาเรียกว่าความคิดที่สร้างสรรค์นะคะ ในการที่อ่าเราต้องเริ่มทำแบบนี้ เริ่มสร้างไตเติ้ลรายการนะคะ เริ่มหาชุดหาธีมเกี่ยวกับเรื่องที่เราจะสอนเพื่อที่อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้รับพระพรนะคะ เกี่ยวกับการที่เราจะถ่ายทอดสดไป เพราะเนื่องจากโควิดนะคะ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็ไม่ได้เจอกันนะคะ เพราะฉะนั้นทางพี่กันนะคะ และทีมงานทุกคนเนี่ยก็ได้อธิษฐานจับมือกันอธิษฐานนะคะ ขอความช่วยเหลือที่พระเจ้าเนี่ยจะทรงให้รายการของเรานะคะ เป็นพระพรสู่น้องๆจนถึงทุกวันนี้นะคะ น้องๆก็จะเห็นถ้าน้องๆติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไตเติ้ลรายการที่โดนจับนะคะ เป็นโจรใส่หมวกอีโม่งนะคะ หรือว่าปีนเขาปีนต้นไม้นะคะ นั่นก็คือการที่พระเจ้าเนี่ยทรงช่วยเหลือเรานะคะ โดยการประทานสติปัญญาให้เราเนี่ยสามารถทำงานรับใช้ของพระองค์ได้นะคะ ไม่เพียงแต่พี่การและพี่ๆเท่านั้นนะคะ ยังรวมไปถึงทีมงาน Glory Studio ทุกคนนะคะ ที่ทรงช่วยให้งานรับใช้ของพระเจ้าเนี่ยสำเร็จ และที่ขาดไม่ได้ก็คือการขอความช่วยเหลือจากพระเจ้านั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะคะเราจะพักเบรกกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาพบกับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นใครนะคะ ขอให้น้องติดตามช่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในช่วงที่สองนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ นั่นก็คือครูศาสนาคติยาสมศรีนะคะ หรือว่าอาจารย์แอมนะคะ ขอสวัสดีด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Talking นะคะ ก็ในช่วงต้นนะคะ เมื่อกี้หนูเนี่ยก็ได้ทำการให้น้องๆเนี่ยเล่าการเป็นพยานชีวิตถึงการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้านะคะ
อืม
ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงช่วยเหลือชีวิตพวกเขายังไงนะคะ ก็เป็นเหมือนกันเลยนะคะ จะถามอาจารย์แอมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรียกอาจารย์แอมนะคะ รู้สึกเคอะเขินอย่างเงี้ยไม่รู้นะคะ ต้องเรียกว่าอะไรดีคะ
เอาเป็นพี่แล้วกันค่ะเพราะปกติสรรพนามที่เรียกกันก็เราก็จะเรียกกันว่าพี่กับน้องอยู่แล้วค่ะ
อ่า พี่โอเคค่ะ ก็หนูนะคะก็อยากจะถามพี่แอมเหมือนกันนะคะว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรงทำงานผ่านชีวิตพี่แอมนะคะด้วยการพี่แอมเนี่ยได้อธิษฐานแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าเนี่ยยังไงบ้างคะขอเล่าเป็นพยานให้น้องฟังสักนิดนึงค่ะ
อืม ความจริงถ้าเกิดจะเล่าเนี่ยก็คือยาวมากนะคะแต่ว่าอยากจะหยิบยกประเด็นสามประเด็นนะคะของของชีวิตของพี่เองนะคะนั่นก็คือช่วงเด็กๆเลยนะคะในในขณะที่เป็นเด็กๆละวีทั่วไปเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ที่บ้านเกิดนะคะทางคริสตจักรก็จะมีการเรียนระวีหรือว่าทำกิจกรรมมากมายนะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วตัวเองเป็นคนที่เกลียดเด็กมากนะคะ
อืม ค่ะ อืม
อ๋อ ไปเล่าที่ไหนก็แต่ละคนก็จะตกใจมากนะคะเพราะว่าในทุกวันนี้ก็ทำภารกิจเกี่ยวกับอนุชนแล้วก็เด็กๆระวีนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นเพราะว่าแม่ของพี่นะคะก็คืออ่าเป็นคุณครูที่สอนเด็กๆประถมวัยหรือว่าเด็กๆอนุบาลนะคะแล้วก็หลังจากที่กลับมาจากการทำงานเราก็จะรู้สึกว่าแม่อ่าไม่มีปฏิสัมพันธ์กับเรามากพอเช่นเข้ามาเสร็จก็จะถามเราอย่างเดียวว่าทำการบ้านหรือยังอาบน้ำหรือยังนะคะแต่ว่าจะไม่มาถามเราว่าเอ่อเรียนวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะแต่กลับกันเวลาเราหยุดนะคะจากการเรียนแล้วไปอยู่กับแม่ที่โรงเรียนเราจะเห็นอ่าความรักการเอาใจใส่กับเด็กๆคนอื่นซึ่งเราจะรู้สึกว่าเด็กๆเหล่านั้นที่เป็นนักเรียนของแม่ค่ะแย่งความรักที่เราควรจะได้รับจากแม่ไป
<chuckles> อืม อ่าค่ะ อื ม ค่ะ อ่าเพราะว่าตอนนั้นเราก็ยังเด็กด้วยใช่ไหมคะอ่า
ก็เลย ใช่ใช่
ค่ะ
ก็เลยทำให้เกิดปมด้อยที่ว่าเอ๊ะ เด็กๆเหล่านั้นน่ะแย่งความรักของแม่ไปจนที่แม่ไม่ไม่มีเวลาหรือว่าไม่ให้ความรักกับเราเลยนะคะก็ก็จะเกิดปมด้อยว่าเราไม่ชอบเด็กนะคะเพราะว่าหนึ่งก็วุ่นวายด้วยแล้วก็เป็นเป็นเพราะปมด้อยด้วยนะคะที่ที่ได้รับแต่พอโตขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะก็ได้มีโอกาสได้อ่าร่วมค่ายกับอ่าพี่ๆที่เป็นอนุชนนะคะแล้วก็อยู่กับเพื่อนรุ่นเดียวกันก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออมันเริ่มมันเริ่มสนุกขึ้นนะคะ
อ่าค่ะ อื ม อืมค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นช่วง ผ่านในการที่จะศึกษาเข้าระดับมหาวิทยาลัยนะคะ
อ่าก็ขอเล่าสักนิดนึงนะคะเปิดประเด็นมาขนาดนี้ต้องรู้แล้วนะคะว่าการที่พี่แอมนะคะได้เข้าไปศึกษาต่อมหาวิทยาลัยเนี่ยมหาวิทยาลัยไหนอะไรยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
สำหรับพี่เองนะคะก็ศึกษาที่วิทยาลัยพระคริสต์แมกกิวลีนะคะก็อยู่ใน สังกัดของมหาวิทยาลัยพายัพที่เชียงใหม่นะคะก็
อ่าค่ะ
มีโอกาสได้ถวายตัวในการเรียนพระคัมภีร์นะคะซึ่งการเรียนพระพระคัมภีร์ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าถือพระคัมภีร์หนึ่งเล่ม
<laughs>
หกสิบหกเล่มนะคะเรียนแค่อย่างนั้นไม่ใช่นะคะแต่ว่าเราได้เรียนรู้ถึงบริบทของการทำงานในคริสตจักรด้วยนะคะแล้วก็อยู่กับคนภายนอกที่เขาทำงานหลากหลายด้วยนะคะก็เข้าไปศึกษาแล้วก็ทีนี้จุดเปลี่ยนที่ทำให้รู้สึกว่าพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตจริงๆนั่นคือในแนวความคิดหรือทัศนคติที่เรา
อืม
ทำงานกับเด็กๆได้กว้างมากขึ้นเพราะได้มีโอกาสได้ไปฝึกงานนะคะในในจังหวัดเชียงใหม่ในในเวลานั้นก็
อ่าค่ะ
เริ่มเปลี่ยนชีวิตแต่ก็งงเหมือนกันนะคะว่าทุกๆครั้งที่ไปฝึกงานที่คริสตจักรอะค่ะพระเจ้าก็จะให้อยู่กับอนุชน
อ่า
หรืออยู่กับเด็กอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าในอดีตอย่างอย่างที่บอกไปว่าเรามีปมที่บอกว่าเราเกลียดเด็กมากแต่ว่าพระเจ้ากำลังมีกระบวนการบางอย่างนะคะในการช่วยพี่นะคะในการที่จะปรับเปลี่ยนทัศนคติ
อืม
กับเด็กที่มองว่าเราไม่ชอบเขาเลยหรือว่าเราเกลียดเขาอย่างเงี้ยค่ะพระเจ้าก็เริ่มเปลี่ยนแล้วก็
อ่า
มันอยู่ที่เราด้วยพี่ก็พยายามเปิดใจด้วยแล้วก็ขอให้พระเจ้าช่วยนะคะในด้านนี้สุดท้ายก็ มีโอกาสได้รับใช้พระเจ้ากับเด็กอนุชนเด็กๆระวีนะคะก็เริ่มปรับเปลี่ยนทัศนคติให้กับเราค่ะ
ค่ะทีนี้นะคะก็ได้รู้ถึงเบื้องหลังนะคะแล้วก็การเรียนต่อนะคะจนทุกวันนี้นะคะพี่แอมเนี่ยก็ได้เป็นศิษยาภิบาลนะคะคริสตจักรฟาร์มนะคะก็อยากจะถามความเป็นมาว่าชีวิตด้านการรับใช้เนี่ยหนูก็รู้มาว่าอืม
อืม อืม
มันไม่ง่ายจริงๆนะคะทุกน้องๆคะมันแบบ มันเจ้มจนมากเลยนะคะก็อยากจะให้พี่แอมเนี่ยเป็นพยานสักนิดนึงนะคะว่า
อืม
เป็นมายังไงแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าเนี่ยยังไงค่ะ
ความจริงการที่ได้มีโอกาสได้มาช่วงแรกๆก็จะเป็นการฝึกฝึกงานก่อนนะคะก็หลังจากที่ได้มาฝึกงานที่คริสตจักรฟาร์มนะคะช่วงแรกๆก็ยังจะไม่ใช่อนุชนรุ่นของกันกันอ่ายังจะไม่ใช่เพราะว่าตอนนั้นกันกันก็ยังอยู่ในระดับของอ่าอนุชนสำรองซึ่งพี่ก็จะไม่มีโอกาสได้คุ้นเคยนะคะก็จะเป็นอนุชนรุ่นพี่นะคะแต่แต่ไม่มากนะคะอายุต่างกันไม่มากก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มแรกที่มาคริสตจักรฟาร์มนี่กลัวมากนะคะเพราะว่าเราเราได้ยินชื่อเสียงของคริสตจักรที่หลายๆคนก็บอกโอ้โหคริสตจักรใหญ่มากเลยนะแล้วก็
<laughs>
เด็กๆแต่ละคนนี่คือเก่งมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านดนตรีนะคะแล้วก็
อืม
ในการ เรียนรู้ถึงพระคัมภีร์เพราะว่าเด็กๆแต่ละคนนี่แน่นมากนะคะก็เกิดความกลัวค่ะครั้งแรกที่มาฝึกงานนะคะแต่ว่าพอได้ลงใช้ชีวิตกับเด็กๆจริงๆพระเจ้าก็เริ่ม
อ่า
เริ่มเปลี่ยนมากขึ้นแล้วทำให้เรามีความผูกพันกับอนุชนที่คริสตจักรฟาร์มแล้วก็เด็กๆระวีทุกคนที่นี่น่ารักมากนะคะเพราะว่าก็จะเอาใจใส่กับสิ่งที่เรากำลังสอนและกำลังสื่ออยู่เช่นพระวจนะนะคะที่ครูพี่เลี้ยงหรือว่าคุณครูระวีสอนออกไปเด็กๆจะให้ความสนใจมากนะคะก็เริ่มปรับตัวได้มากขึ้นนะคะพอมารับใช้เต็มตัวอย่างที่บอกไปก็เกิดภาวะ
อืม
ของความเครียดด้วยนะคะแล้วก็อนุชนที่คริสตจักรฟาร์มจะรู้ดีนะคะเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่เรานมัสการกันอยู่ใช่ไหมคะก็
ค่ะ
เกิดน้ำหูน้ำตากันขึ้นมานะคะเพราะว่าอาจจะมีความเข้าใจบางอย่างหรือว่าอาจจะดื้อบ้างนะคะหรือว่าอาจจะไม่รู้จักกันดีมากพอนะคะก็อาจจะเล่นบ้างแท้บ้างนะคะก็สุดท้ายก็มีน้ำหูน้ำตากันเกิดขึ้นนะคะ
<laughs> อืม วันนั้นก็หนักหน่วงเหมือนกันนะคะตาบวมเลยค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วนะคะพระเจ้าก็ให้ชีวิตของพี่เองนะคะก็ผูกพันกับอนุชนกับเด็กๆที่นี่นะคะได้ร่วมรับช่วยร่วมกันนะคะและก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้ก็ขาดพวกเราไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าก็เหมือนว่าถ้าขาดพวกเราไปก็จะดูเหมือนว่าไม่มีชีวิตชีวานะคะนี่ก็
อืม อ่า
ขอบคุณพระเจ้ามากๆตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสุดท้ายนี้ก็พระเจ้าก็ทรงนำแล้วก็ช่วยเหลือมาในระยะเวลาตลอดสามช่วงว่ะ
อ่า
ด้วยกัน
ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะคะสำหรับคำพยานจากพี่แอมนะคะสุดยอดเลยนะคะการช่วยเหลือจากพระเจ้าเนี่ยหนูก็ confirm ได้ว่ามันน่าอัศจรรย์จริงๆค่ะเพราะว่าด้วยตัวเราใช่ไหมคะถ้าเป็นหนูไม่ชอบอะไรมาก่อนหนูจะเป็นคนที่แบบ
จริงๆ
ไม่ได้ไม่เอาเลยค่ะทุกคนจะรู้ดีนะคะว่าหนูไม่เอาแล้วก็คือแบบ no เลยนะคะแต่ว่าการที่พระเจ้าเนี่ยช่วยช่วยช่วยเหลือแล้วก็เปลี่ยนชีวิตเรามาเรื่อยๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ขอบคุณพระเจ้าจริงๆนะคะเอาละค่ะน้องๆคะสำหรับเรื่องราวที่จะเรียนในวันนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องราวของเนหะมีนะคะพระเจ้าเนี่ยจะทรงช่วยเหลือเนหะมีอย่างไรนะคะจากที่เรารู้เรื่องใน episode แรกนะคะว่าเนหะมีเนี่ยได้อธิษฐานอย่างร้อนรนและวันนี้พระเจ้าจะทรงช่วยเหลือเขายังไงไปติดตามกันในช่วงต่อไปเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับเราในรายการ Sunday School Farm Church Online พบกับเราในซีซั่นสอง สวัสดีค่ะพี่กันค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กอย่าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โฟกัสค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อันนาค่ะ
ก็เหมือนกับที่ในต้นคลิปนะคะเราได้เรียนรู้เรื่องราวของคำพยานนะคะได้ฟังคำพยานของพี่ๆทุกคนนะคะเรื่องราวของเนหะมีจะเป็นอย่างไรต่อน้องๆจะต้องรอติดตามนะคะแต่ก่อนที่จะเริ่มทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพี่กันจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้นะคะ น้องๆทุกคนเริ่มจากอธิษฐานค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่ให้น้องๆทุกคนตื่นขึ้นมาในเวลานี้จะเราจะได้เรียนรู้พระคำของพระองค์ร่วมกัน ขอพระองค์เป็นผู้ประทานสติปัญญาและคุ้มครองเราต่อทั้งวันนี้ ที่จะให้เราทั้งหลายทุกคนประพฤติตัวเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์อวยพรต่อน้องๆที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และได้รับพระพรเกี่ยวกับเรื่องราวที่จะเรียนในวันนี้ด้วย คุ้มครองและอวยพรเราต่อทั้งวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน และบทเพลงที่เราจะมาเต้นสรรเสริญพระเจ้าในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลงฟรุ้งฟริ้งนั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะอยากจะให้น้องเนี่ยฟรุ้งฟริ้งตื่นขึ้นมาสดใสร่วมรับพระพรกับพระเจ้าไปพร้อมๆกันนะคะ เรียบเรียงทำนองโดยดรชลลันเองนะคะ ไม่รอช้านะคะ เราไปเต้นกันเลยนะคะ กับบทเพลงฟรุ้งฟริ้งค่ะ Music โยกย้ายนะคะวันนี้เราก็จะมาฟรุ้งฟริ้งกันนะคะ น้องๆหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมารื้อฟื้นกันใหม่นะคะ ท่อนแรกนะคะ รักที่ไม่ต้องการสิ่งใดนะคะ พร้อมแล้วไปพร้อมกันเลยค่ะ
รักที่ไม่ต้องการสิ่งใด เฮ้เฮ้เฮ้ รักที่พร้อมเป็นความเข้าใจ เฮ้เฮ้เฮ้ รักที่ทำให้คนอย่างฉันกลับมีความหมา
ช่วยกันร้องค่ะ
ย รักที่ไม่ต้องการสิ่งใด เฮ้เฮ้เฮ้ รักที่พร้อมเป็นความเข้าใจ เฮ้เฮ้เฮ้ รักที่ทำให้คนอย่างฉันกลับมีความหมาย พระเยซูเป็นรักที่มากกว่า ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งตลอดเวลาสดใส และชื่นบานอยู่ทุกวัน
พร้อมกันพระเยซู
พระเยซูเป็นรักที่มากมาย
คุกกี้งู
คุกกี้งูงี้ ไม่จืดไม่จางไม่มีคนใด รักฉันไม่เหมือนพระเยซู
ท่าประมาณนี้เลยนะคะ ท่าประมาณนี้เลยนะคะน้องๆต้องร้องกันได้แล้วแน่ๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ อีกหนึ่งรอบพร้อมกันนะคะโอ้เสียงเริ่มหลงแล้วนะคะ
รักที่ไม่ต้องการสิ่งใด เฮ้เฮ้เฮ้ รักที่พร้อมเป็นความเข้าใจ เฮ้เฮ้เฮ้ รักที่ทำให้คนอย่างฉันกลับมีความหมาย
รักที่ไม่ต้องการสิ่งใด
รักที่ไม่ต้องการสิ่งใด เฮ้เฮ้เฮ้ รักที่พร้อมเป็นความเข้าใจ เฮ้เฮ้เฮ้ รักที่ทำให้คนอย่างฉันกลับมีความหมาย
พระเยซู
พระเยซูเป็นรักที่มากกว่า
ฟรุ้งฟริ้ง
ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งตลอดเวลา สดใส และชื่นบาน
อมุน
อยู่ทุกวัน
พระเยซู
พระเยซูเป็นรักที่มากมา
คุกกี้
ย คุกกี้งุ้งงิ ไม่จืดไม่จาง ไม่มีคนใด รักฉันได้เหมือนพระเยซู
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงฟรุ้งฟริ้งนะคะน้องๆจะต้องตั้งใจเรียนนะคะอ้าวันนี้พี่ๆจะมีอะไรมาให้น้องๆตอบคำถามหรือว่าลูกเล่นใหม่อะไร ก็เพราะฉะนั้นนะคะต้องตั้งใจฟังจริงๆนะคะ แล้วเราไปพบกันในช่วงนะคะกับช่วงห่างโควิดมาชี้พระธรรมค่ะ ไปกันเลยค่ะ let's go ฟิว